สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ วันนี้จะทำแรนดอมเช่นเคยนะคะ ให้กับทุกคนที่ได้มาดูคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะบังเอิญหรือตั้งใจกดเข้ามาดูนะคะแรนดอมนี้นะคะ ขอตั้งหัวข้อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่านางฟ้าของคุณ อยากบอกอะไรกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คำทำนายเป็นแบบโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้อ่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนั้นจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกคน เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคน และก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีก็พอ สนใจดูดวงส่วนตัวซื้อขนมลาดูโมทกะนะคะ สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์ทักแชทมาได้ หรือว่าจะทักไปที่ Facebook ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนอื่นเลยขอทราบพลังงานโดยรวมของคุณก่อน ว่าคนที่เข้ามาดู คลิปนี้ ส่วนใหญ่แล้ว หรือพลังงานโดยรวมแล้วนั้น คุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็แล้วแต่ไพ่จะบอกนะ สองเหรียญ จะ Hierophant โอ้สองเหรียญสองถ้วย อ่า ตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณอ่ะ มันคนคิดไม่ตกนะ สองจิตสองใจนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรัก แล้วก็ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คือยังไง หมายถึงว่าคุณอาจจะเป็นสายมูแหละ คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นสายมูชอบสวดมนต์นะคะ นั่งสมาธินะคะ หรือชอบทำบุญ มีจิตใจฝักใฝ่ในธรรม แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะละทางโลกนะ ไม่ใช่ แต่หมายถึงว่าคุณชอบสวดมนต์ทำบุญนะคะ รักการสวดมนต์ รักการนั่งสมาธิอะไรเงี้ย ชอบทำบุญ ชอบกระทำ ชอบสร้างสิ่งดีๆ ทำบุญนะคะ มีจิตใจที่ชอบแบบช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นนะคะ แล้วตอนนี้พลังงานในด้านของความรักของคุณมันขึ้นมานะ ความรักของคุณบางคนก็ ยังตกอยู่ในภวังค์ มันเขาเรียกว่ายังไงอะแบบ มันเป็นความรักแบบเริ่มต้น นะคะ คุณอาจจะไปขอพรเรื่องความรักมาก็ได้ แต่ทีนี้พรที่คุณได้รับมานั้น หรือว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนั้นทำให้คุณสองจิตสองใจหรือตัดสินใจไม่ได้ หรือกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความรักก็ได้ในในในสำหรับบางคนนะคะ ความรักเนี่ยมัน ไม่รู้สิ แต่ละคนก็ บางคนก็ มันมีมันมีช่องว่างอ่ะ มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทางแยกอ่ะ ให้เลือก แบบ คนเก่าที่เผชิญอยู่อาจจะนะ เพราะว่ามันเป็นมันมันมันเขาเรียกว่ามันเป็นตาชั่งอะ น้ำหนักอยู่ที่ว่าจะไปหรือไม่ไปดี หรือจะยังไงหรือจะมีคนใหม่เข้ามาหรือตัดสินใจไม่ได้เลย นะคะ ก็ต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เออ บางคนไปเดินทางไปขอขอพร ไปในสถานที่สวยงามๆนะคะ ไปวัดไปอะไรเงี้ย ไปขอพรเรื่องความรัก อืม พลังงานเด่นเด่นมากๆนะคะ แล้วพอเราพอเราตั้งหัวข้อว่า Angel หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยากบอกอะไรกับเราใช่ไหม ไพ่ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเลย ไพ่พระขึ้นมาเลย นะคะ ไพ่พระขึ้นมาตรงกลางระหว่างดวงชะตาของคุณเลย อืม อีกอย่างหนึ่งบางคนพลังงานค่อนข้างรุนแรงไปที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา ปกป้องคุ้มครอง เป็นลูกรักขององค์ทวยเทพ ลูกรักจักรวาล เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม สายมูอ่ะ สายมูโดยตรงเลย ถามว่าให้กี่เปอร์เซ็นต์ทำว่าสายมูล้านนะคะ อืม อ่าโอเคมาดูกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับเรา ที่เราเข้ามาดูคลิปนี้กันนะคะ วันนี้ผู้อ่านจะใช้เป็นไพ่ Angel Answer กับ ไพ่ของพระแม่กาลี เช่นเคย ขอดูนางฟ้าไพ่นางฟ้าหน่อยว่า นางฟ้าจะขอตัดก่อน นางฟ้าเขาจะให้คำตอบอะไรกับพวกเราทุกๆคนที่ได้มาเจอคลิปนี้ อุ้ย โอ้ย ปานจับว่าง โรแมนต์ค่ะ ความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ มันมีเรื่องอะไรระหว่างความรักของคุณเนี่ยแหละ มันต้องมี มันต้องมีอะไรสักอย่าง คุณเห็นที่ผู้อ่านสับไพ่แล้วก็กรีดไพ่หลายรอบใช่ไหมคะ โรแมนต์ มันจะมีเรื่องราวความรักดีๆ เกิดขึ้นกับคนที่มาดูคลิปนี้ก็เป็นไปได้ เพราะพลังงานมันส่วนใหญ่มันไปที่ความรักอะ่ะ ไหนดูซิอะไรอีก อ่า look for sign โอเค มันจะมีสถานการณ์เข้ามาให้คุณตัดสินใจนะคะ คอยดูสัญญาณให้ดีๆ คอยดูสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคอยเชื่อเซนส์เชื่ออะไรอย่างเงี้ยของคุณก็ได้นะ บางคนอะเซนส์แม่นมากๆ เวลาจะทำอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะแบบมีเซนส์หรือคุณจะฝัน บางคนเนี่ยฝันผู้อ่านเนี่ย ยกตัวอย่างผู้อ่านเนี่ย เวลามีเรื่องอะไรไม่สบายใจ หรือสวดมนต์อธิษฐานถาม อธิษฐานเสี่ยงทาย ต่อองค์ทวยเทพ ต่อพระพุทธองค์เนี่ย ผู้อ่านก็จะฝัน แล้วได้คำตอบมาอะไรอย่างเงี้ย หรือเวลานั่งสมาธิเราก็จะได้คำตอบในสิ่งที่เราอยากรู้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่านางฟ้า angel ของเรานะคะ angel ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ก็รอดูสัญญาให้ดีนะคะว่าเขาบอกว่า เอ่อคอยดูดีๆนะเดี๋ยวมันจะมีสัญญาณ สัญญาณเข้ามา สัญญาณแห่งความรักสัญญาณแห่งความสัมพันธ์แต่มันจะเข้ามาหลายทางไม่ใช่เพียงหนึ่งคนให้เลือกดีๆมีทั้งดีและไม่ดีเข้ามาคู่นะคะ มามาหนูมา ไม่ไหม ไปไปกินข้าวญี่ปุ่น คอยดูสัญญาณนะคะให้ดีว่ามันจะมีสัญญาณในเรื่องของความรักเข้ามาบางคนคุณอาจจะผิดหวังหรือเศร้าเสียใจ นะคะตอนนี้ในเรื่องของความรักก็ได้ความรักคุณมันกำลังจะดีขึ้น หากคุณกำลังพบเจอกับรักที่แย่หรือสถานการณ์ที่แย่มันจะดี นะแต่อย่าเพิ่งใจร้อนมันมีคำเตือนมาด้วย อย่าเพิ่งทำอะไรที่มันเป็นการวุ่มวามที่มันใจร้อนรอดูดีๆซะก่อน นะคะถ้าถ้ารีบร้อนถ้าใจร้อนหรือทำอะไรไม่คิดให้มันรอบคอบทุกอย่างมันจะพังแต่หากคุณอดทนและใจเย็นนะคะทุกอย่างมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนอาจจะมีเสียงรบกวนนะคะเสียงนู่นเสียงนี่เข้ามานะคะเพราะว่าพี่สาวทำอะไรไม่รู้อยู่หลังบ้านนะคะใกล้ๆกันเนี่ย อ่ะทีนี้มาดูกันต่อเรื่องความรักแล้วนะ นางฟ้าแองเจิลเขาอยากบอกเราเรื่องความรักอ่ะเห็นไหมว่าไพ่ของคุณตั้งแต่พลังงานแล้วมันก็เป็นการเริ่มต้นของความรัก อืม คนคนนี้เป็นใครเหรอ อาจจะไม่ใช่ช่วงนี้เวลานี้ แต่มันจะเข้ามาในอนาคตอันใกล้นี้โอ้โหดูไพ่สิเอ๊ะทำไมไพ่เขา ทำไมไพ่เขาเจาะจงมากๆเลยเอาอย่างนี้ผู้อ่านใช้คำนี้เลยอย่างกระจับวาง ถ้าคุณ ถ้าคุณคิดไม่ออกจริงๆอ่ะอืมถ้าคุณไม่มีทางออกในเรื่องความสัมพันธ์ในครั้งนี้หรือความรักในครั้งนี้ว่าคุณจะยังไงต่อคุณอาจจะปรึกษาเพื่อนปรึกษาคนที่เขาไว้ใจได้ที่คุณจะปรึกษาได้และเชื่อใจได้ดูนะคะหรือไม่ก็ถ้าคุณบอกว่าโอ้ไม่มีหรอก ใครที่พูดด้วยพูดอะไรด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมไม่ไว้ใจใครคุณก็ไปพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย องค์เทพของคุณน่ะอธิษฐานถึงท่านเลยเล่าให้ท่านฟังทุกอย่าง ว่าหนูหรือผมหรือลูกกำลังเผชิญอยู่กับเรื่องราวแบบนี้คนรักของลูกเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สถานการณ์เป็นแบบนี้นะ ท่านพ่อท่านแม่ช่วยลูกหน่อยชี้ทางสว่างให้ลูกหน่อยหาทางออกให้ลูกด้วยเถิดอะไรเงี้ยลูกเป็นทุกข์เหลือเกินคุณก็ไปพูดกับเขานะคะกับพระองค์ท่านผู้อ่านเชื่อว่าท่านจะช่วยเพราะว่าท่านบอกมาในแนวนี้เลยเป็นเรื่องของความรักนะคะแล้วคุณรู้ไหม คุณจะได้รับการช่วยเหลือที่หลั่งไหลเข้ามา อืม เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากจะบอกให้คุณว่า ใจเย็นๆ ความรักดีๆ มันกำลังเข้ามานะ มันอาจจะไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวนี้ แต่มันก็เป็นเอ่อเรื่องราวในเร็วๆนี้ in the near future นะคะ ก็คือว่าอนาคตอันใกล้เนี้ยไม่ใกล้ไม่ไกลเนี้ย มันจะมีข่าวดีในเรื่องของความรักเข้ามา เออ หรืออะไรที่ทำให้คุณมีความสุขอ่ะ มันจะเข้ามานะคะ ว่าขอเปิดไพ่ Angel Answer อีกนิดนึงนะ อีกสามใบ โอเค get more information เห็นไหม อุ้ยเนี่ย เวทเนี่ย รอเนี่ย อีกหนึ่งใบ อุ้ยมัน คุณดูไพ่ not the right time in the near future wait perfect timing เฮ้ย มัน มันมาในแนวเดียวกันหมดเลย เขาบอกให้คุณรอแล้วคุณจะเจอของดี คุณจะได้คนดี คุณจะพบเจอรักแท้รักที่ดีอ่ะ เออ แบบว่าช้าๆน่ะ เหมือนช้าๆได้ม้าสีทองอะไรประมาณเนี้ย เออ แบบได้ของดีอ่ะ แล้วในระหว่างที่คุณรอ ในระหว่างที่คุณมีความหวังอ่ะ เราตัวเราเนี่ยค่ะ ทุกคนที่มาดูคลิปเนี้ย ผู้อ่านเชื่อว่าถ้าเราเป็นคนดี และเราทำตัวเราดี คนดีของดีๆ สิ่งดีๆ มันจะมาถึงเรา ผู้อ่านเชื่ออย่างนั้นนะ perfect timing แน่นอน คนที่ดี ความรักครั้งใหม่ หรือความรักที่มันจะดีขึ้น ความรักที่เป็นความสุขให้กับคุณ มันจะเข้ามาในช่วงเวลาที่เหมาะสม บางคนนะคะ ไพ่เขาบอกมาในแนวนี้นะ ผู้อ่านจำเป็นจะต้องอ่านนะคะ บางคนคุณอาจจะพบเจอกับคนรักของคุณในวันเวลาที่ไม่เหมาะสม แน่นอนล่ะคุณรักกัน แต่คุณอยู่ด้วยด้วยกันไม่ได้ <coughs> ขอโทษนะคะ ผู้อ่านเจ็บคอยังไม่หาย ไม่ยังไม่หายง่ายๆด้วยนะคะ คุณอาจจะรักกันกับคนคนนี้ จะใครก็แล้วแต่นะคุณลองคุณลองฟังดู แต่คุณไม่สมหวังกับเขาในตอนเนี้ย ในปัจจุบันเนี้ยหรือที่ผ่านมาทำไมฉันไม่สมหวังกับคนคนนี้ ทั้งๆที่เรารักกันมากมายขนาดนี้ทำไมเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไรนะคะ คุณเคยคิดอย่างนี้ไหม แต่ละคนปัญหาอุปสรรคมันไม่เหมือนกัน มันก็เหมือนกับที่ไพ่เขาบอกว่า not the right time นะคะ คือไม่ใช่เวลานี้นะ เธอต้องรอนะ เดี๋ยวเธอจะได้รับการช่วยเหลือ เดี๋ยว perfect timing คือวันเวลาที่เหมาะสมมันจะมาหาเธอเอง ขอให้เธออดทนรอ ความรักที่ดีมันจะเกิดขึ้น รักแท้รักที่ดีนะคะ เพราะตอนนี้มันตัดสินใจไม่ได้ไง ตัดสินใจไม่ถูก ทำอะไรไม่ถูกเลย อะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยเขาก็บอกว่าให้คุณรอ the perfect timing จะเข้ามา และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อุ้ยท้ายสำรับ there is something better นะคะ เนี่ย ขอดูใบเนี้ย Ask for your angel คุณเห็นไหม อ่ะ ท้ายสำรับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เธออยากได้อะไรเธอบอกสิ เธอขอสิ เธอมีปัญหาอะไรเธอปรึกษาใครไม่ได้เหรอ มันอย่างที่ไพ่บอกคุณตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหม คุณไม่มีทางออก นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล หรือพระผู้เป็นเจ้าของคุณ ท่านรอฟังปัญหาของคุณอยู่ คุณไปพูดกับท่านเลย สิ่งที่คุณเผชิญอยู่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ก่อนจะนอนอะไรเงี้ย ถ้าคุณมีจี้นะคะ หรือหรือล็อกเก็ต หรือองค์ทวยเทพเทวรูปอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ที่สามารถสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์องค์นั้นได้ คุณก็มองที่ดวงตาท่าน แล้วก็พูดคุยกับท่าน แล้วก็บอกถึงปัญหาเรื่องราวความรักที่เป็นอยู่ แล้วท่านจะหาทางออกให้คุณนะคะ และเมื่อถึงวันเวลาที่เหมาะสมความรักที่ดีหรือเรื่องราวต่างๆของคุณนะคะ มันจะมาถึงคุณนะคะ มันจะเป็นเวลาที่เหมาะสมแน่นอนมาถึงคุณ นะคะ There is something better นะคะ ทุกอย่างนะคะ สิ่งที่เผชิญอยู่อะไรก็แล้วแต่มันจะดีขึ้น ไม่แน่นะ คนคนนั้นที่คุณกำลังเป็นกังวลถึงเขาอยู่หรือถึงเธออยู่ เขาก็อาจจะกำลังไม่อาจละ เขาก็กังวล แล้วก็เป็นทุกข์ใจนะคะ เรื่องคุณเหมือนกัน อืม ไม่ใช่แค่คุณที่ทุกข์ใจเรื่องของคนคนนั้น คนคนนั้นก็เป็นทุกข์ใจแล้วก็เป็นกังวลนะคะ แล้วก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะคะ เพราะไพ่เขาบอกมาในเกี่ยวกับความรัก ออกมาเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงตามหัวข้อที่ผู้อ่านตั้งเลย ผู้อ่านจะตั้งหัวข้อก่อนเสมอนะคะ ถ้าทำแรนดอม แต่ถ้าแบบ จะมีแรนดอมอีกอย่างหนึ่งคือจะเปิดไพ่เลยแล้วก็ค่อยมาตั้งอะไรอย่างเงี้ยก็มี แต่วันนี้เราตั้งใจที่จะตั้งหัวข้อก่อน แล้วไพ่มันก็ออกมาเกี่ยวกับ Angel นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระผู้เป็นเจ้าอะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นเลยนะคะ ทีนี้ขอ เปิดพระแม่กาลีนะคะ ส่งท้ายให้นะ ขอสักสามใบนะคะ อุ้ย หมายเลขยี่สิบเก้าเดวิมากาลีนะคะ อุ้ยยี่สิบเก้า สามเก้า แล้วก็ สามสิบหก อันทาออฟกาลี คืออย่างนี้ ใจคุณเป็นสุข ทุกอย่างมันจะไหลลื่นมันจะราบเรียบนะคะ คุณถูกอุ้มชู ปกป้องคุ้มครองช่วยเหลือเกื้อกูลโดย องค์เทพเทวา หรือพระผู้เป็นเจ้าของคุณอยู่เสมอ อย่างเช่นผู้อ่านเนี่ยก็จะ มีพระแม่กาลีนะคะ เป็นที่พึ่ง มีพระพิฆเนศเป็นที่พึ่งอยู่เสมอ จะนึกถึงพระองค์อยู่เสมอ แล้วก็หลวงปู่ดูนะคะ อยู่เสมอ ปัญหาต่างๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ทั้งหมดทั้งมวลที่อ่านมา มันอยู่สุดท้ายแล้วนะคะ มันอยู่ มันใกล้จะสิ้นสุดแล้วในเรื่องราวของปัญหา พระแม่คอยปกป้องคุ้มครองคุณ อย่างที่ผู้อ่านพูดตั้งแต่ตอนต้นจำได้ไหมผู้อ่านบอกว่าพลังงานของคุณบางคนไปขอมา ไปขอพรเรื่องความรักมา ท่านจะจัดสรรให้คุณนะ จะมีรักที่ดีมาถึงคุณนะ แต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องความรักได้ไปขอพรให้ความรักลงเอยด้วยดีนะคะ หรือว่าสุขสมหวังให้หมดสิ้นอุปสรรคปัญหาอะไรเงี้ย ท่านก็คอยปัดเป่าให้อยู่นะคะ อย่าลืมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยช่วยเราเสมอ ท่านไม่เคยทำร้ายเราเลยนะคะ แต่มีบางสิ่งบางอย่างคือเวรกรรมของแต่ละคนน่ะท่านนะคะ อาจจะเข้ามายุ่งทั้งหมดไม่ได้ อย่างเช่นคุณอาจจะเจออุปสรรคปัญหาความรักที่ เจ็บช้ำมากๆ ยกตัวอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเงี้ย คุณเจ็บช้ำเหลือเกิน แต่ท่านขจัดปัดเป่าอุปสรรคให้คุณให้เหลือสัก เหลือวิบากสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ยังต้องเผชิญอยู่นะ ไม่ใช่ว่าท่านจะมาขจัดออกไปให้หมด เพราะว่ากรรมใครกรรมมัน ทุกคนมีกรรมติดตัวมาเป็นแดนเกิดอยู่เสมอนะคะ คุณไม่ต้องห่วงหากคุณมาดูคลิปนี้แล้วนะ มันเป็นคลิปที่ดีมากๆเลยในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ผู้อ่านขอทุกท่านโชคดี นะคะ อย่างที่คลิปในคลิปเนี่ยบอกเลยนะ ผู้อ่านก็ขอรับทุกพลังงานดีๆตามหน้าไพ่ทำนายทั้งหมดเลยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะผู้อ่านนะเชื่อแบบอย่างล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่า องค์พระมารดานะคะ แล้วก็ป๊าป๊าคเนศเนี่ยคอยช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อ่านอยู่เสมออยู่ตลอดเวลานะคะ ผู้อ่านเชื่ออย่างแบบสุดใจเลยนะ ขอให้ทุกคนโชคดี ได้รับสิ่งดีๆในความรักความสัมพันธ์ตามที่ไพ่ได้ทำนายมารวมทั้งตัวผู้อ่านด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ แล้วก็หากอะไรที่ผู้อ่านพูดผิดบ้างหรือติดขัดบ้างหรือมีเสียงรบกวนอะไรบ้างก็ต้องขออภัยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ